สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาทำสวนกันพี่น้อง มาเฮ็ดแปลงผัก <laughs> พ่อใหญ่เอิ้น เจ้าเฮ็ดของเจ้าไป พ่อใหญ่ก็เฮ็ดแปลงผักปลูกผักข่อย โอ้ยเนาะ โอ้ย มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้อง มา เฮามาทำสวนกันบัดนี้ เอ้ย ข่อยมักหลายอากาศแบบนี้ น้องเป็นสาวขอนแก่น เพิ่งจะเคยมีแฟนอยู่ดินแดนเยอรมัน ตะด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 ะ
ทำสวนกันจ้ะพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ทำแปลงผักเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สิทำแปลงผักเป็นคู่นี่ลงไป สิทำตีๆ ให้มันเป็นชั้นพี่น้อง ชั้นๆ กั้นไว้
นี่พี่น้อง สิเอาไม้อันกั้นไว้จั่งซี้แหมพี่น้อง สิเฮ็ดให้มันเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นจั่งซี้นะ สิเพาะมันเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นนี่ล่ะพี่น้อง ข้อยสิเพาะนี่มันสิเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นจั่งซี้เนาะ ข้อยสิเอาพวกบักแตง บักน้ำจั่งซี้ เอ้ย บักอิหยังก็บักบวบให้มันขึ้นไปเทิงพุ้นเลยพี่น้อง เทิงต้นไม้เลย ข้อยเตรียมดินไว้ นี่ก็คือการเตรียมดินพี่น้อง เพื่อเฮาสิได้ฮู้ว่าหญ้ามันสิขึ้นหลายปานใด แต่ฮู้แล้วว่าฮ่มมันสิมาฮอดไส พี่น้อง เรียกหักไป โอ้ย ข้อยอยากให้มันฮอดอันเดือนมีนาเร็วๆ เด้ ปีนี้อันหน้าฮ้อนสิมาไวเด้พี่น้อง อยู่เยอรมัน ปีนี้หน้าฮ้อนสิมาไว ข้อยก็เลยเตรียมดินไว้เลย แล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ มื้อใดเอาลงหลุม เดี๋ยวอันสิพามาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยสะออนหน่อไม้ข่อยปีนี้ข่อยสิขุนอย่างคักเลยล่ะหน่อไม้ข่อยพี่น้อง หน่อไม้สองกอ อีกข้างบ้าน หนุ่มโสดบ้านตรงกันเพื่อนบ้านพู้น เห็นแต่หลังคาล้มแหลล้มแหลพู้น มีกอไผ่อยู่สองกอคือกันเด้พี่น้อง เพิ่นก็อันบ่กินเนาะ เพิ่นกินบ่กินเลยนะ ฝรั่งบ่กิน ข่อยก็สิไปเก็บมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้คือกันพี่น้อง ข้างๆ คูสานั่นข่อยสิเป็นปลูกผักแพวรอบ ปลูกผักแพว เพราะผักแพวบ้านเฮาเอาไว้แต่ใส่ลาบใส่ก้อยกินกับซุปหน่อไม้จังซี่บ่พี่น้อง ผักแพวบ้านเฮามันมักอากาศชื้นๆ นำสาน้ำเคยปลูกไว้อยู่นำบ้านแต่กี้หั้นนะ ล่ะพี่น้อง โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้ก่อนแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเมืองขอนแก่นแหน่เด้อจ้าเด้อ ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปให้พี่ให้น้องฟังเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง รักษาสุขภาพร่างกายทุกคนเด้อจ้าเด้อ ให้ปลอดภัยจากโรคโควิด-19 เด้อจ้าเด้อ ไปละจ้า สวัสดีค่ะ แซมมี่ มึงคือไป <laughs> ไอ้ยานี่แม่ แซมมี่ คำเอง โอ้ย หมามันไปย่องข่อยแล้วพี่น้องเอ้ย มา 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 แซมมี่